ตอนนั้นเขา
ไม่ทันได้ซื้อเหรอเขาโมโหเหรอ
เขาไม่ได้ซื้อเขาก็แค่มองเฉยๆว่าทีมอะไร
เหรอ ตอนนั้นน้องน้องขนุนแต่บอลโดนเขานิดเดียวเองต่อยสองทีเลยแรงมากไหม
หนูก็ไม่สังเกตว่าเขาต่อย
เหรอ
เจอ
ยังไม่ได้ดูแผลที่คอ
อืม
น้องก็เจ็บไปไม่รู้มาร้องไห้ตรงนี้
อ๋อ
ร้องไห้เลยเหรอ ตอนนั้นไม่มีใครห้ามเลยเหรอไม่มีใคร
เพราะเขาไปต่อยตรงนู้นน่ะ
เออแต่แกไม่น่าหัวร้อนทำเด็กเลยเนาะเออเด็กตัวนิดเดียวเองแปดขวบใช่ไหมล่ะปสองปสาม คุณพ่อชื่ออะไรครับ
วรรณชัย สัจจาวาทครับ วัน
เตะนี่ค่ะ ตามคลิปเลย
โอ้โหหนูชื่อเล่นชื่ออะไรครับ เด็ก
วันที่ยี่สิบสามค่ะเมื่อวาน ในคลิปก็มีค่ะ
ตอนกี่โมงนะฮะ
ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองอะค่ะ
ครับทะเบียน
กรุงเทพห้าสี่สามค่ะ
ทะเบียนเลขอะไรนะครับ
ห้าสี่สามค่ะ
ห้าขอทะเบียนถอยหลัง
อยู่ในโทรศัพท์ไงเธอ เอาให้พี่เขาดูก็ได้ เอกเอกสาร
ฟีโน่แดงดำทะเบียนจดไว้ โทษทีมากำลังยื่นของ
ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่
แต่ลงไปเดี๋ยวผมสนิทกับรองสืบเดี๋ยว
ใช่สิ พอ คือ ก็ประมาณนั้นนะคะแต่
แต่มันได้ทำร้ายร่างกายเด็กแต่ก็ถือว่า
หนูตามไปแต่ตามไม่เจอ
เหรอ
น่าจะแต่เห็นคนแถวนี้เขาบอก
ทะเบียนรถไอ้รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร
ฟีโน่ฟีโน่แดงดำทะเบียนรถ
ฟีโน่ แดงดำจดไว้แล้วใช่ไหมฮะเขาก็
ใช่ค่ะ มันขับผ่านไปแล้วอ่ะ
อยู่ในซอยนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ชัวร์เลยใช่ไหม
แต่อารมณ์เหมือน
คุณพ่อครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยนะครับที่ลูกเราถูกคุณลุงทำร้ายเนี่ยในหัวในฐานะหัวอกคนเป็นพ่อในความรู้สึกของคุณพ่อเป็นไงครับ
โอ้ คนเราก็ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าลูกเราแต่ละคนเนาะ
ครับ
กว่าจะโตขึ้นมาได้นี่เราต้องรักมากแหละ ใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนก็ต้องรักลูกตัวเองเนาะ อันนี้คือ น้องเขายังเด็กนะครับ ก็เขาก็ไปเล่นตามประสาเด็กเขา พอเกิดเหตุการณ์อย่างงี้ขึ้นมาเนี่ย ทำให้เราเป็นพ่อเป็นแม่เรา เรารู้สึกเสียใจนะครับ เพราะว่าดูจากคลิปแล้ว ดูจากอะไรอย่างอื่นแล้ว ก็คือ น้องคือเขาเด็กเขาเล่นบอล แล้วเขากระดอนเข้าไป ไปโดน โดยการที่ว่าน้องเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ ดูจากคลิปนะครับ แล้วคราวเนี้ย น้องเขาก็ยกมือไหว้นะครับ ถ้าผู้ ช คนทั่ว ๆ ไปเนี่ย อ่า เขาก็จะแบบ เออ ไม่เป็นไรลูก อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่คือ เขวี้ยง กุญแจใส่นะครับ แล้วก็ไม่พอ จับแขนแล้วก็ต่อย คือเด็กตามคลิปเลยนะครับ เด็กคือเขายังไม่รู้เรื่องรู้อะไร ขนาดโดนต่อยลูกผมก็ยังยกมือไหว้ครับ โอ้โฮ อันนี้คือมัน มันทำ จิตใจแบบ จิตใจพ่อแม่นี่ ทำร้ายจิตใจมากครับพี่ อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เรามีการแจ้งความดำเนินคดีหรือยังครับ
อันนี้มีการแจ้งความครับ แจ้งความไปแล้วนะครับ ลงบันทึกประจำวันไว้ที่ สภ.ปากเกร็ดนะครับ
อยากฝากอะไรถึงลุงหัวร้อนรายนี้ไหมครับ
เอ่อ ตรงนี้คือก็อยากให้ จัดการตามระบบ กฎหมายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจเผื่อไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำกับเด็กคนอื่น หรือว่าบุคคลอื่นนะครับ ถ้าเขาทำแบบนี้นะครับ ถ้าโดนเด็กที่เด็กกว่านี้ หรือว่า อาการหนักกว่านี้นะครับ อาจจะเกิดอันตรายกับเด็กได้ เพราะเด็กมันยังอ่อนกระดูกยังเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่แข็งแรงมากนะครับ ไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับ
สุดท้ายแล้วแจ้งความแล้วอยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ก็อยากให้คุณตำรวจนะครับ ช่วยประสานงานจับกุมดำเนินตามคดีให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เขาแต่ละคนเขาก็ต้องหวังพึ่งคุณตำรวจนะครับ
ไม่อยากให้ไปทำคนอื่นเขา
ไม่อยากให้ไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยนะครับ ว่าวันที่เราไปเตะบอลแล้วถูก คนแก่ต่อยเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรลูก
ไม่ครับ ตอนนั้นผมจะเตะบอลแล้วผมจะเตะไปโดนเหล็กแต่มันไปโดนเขาพอดีเขาพอโดนหลังเขานิดเดียวแล้วเขาก็มาต่อยผมเลยครับ
อืมเรามีขอโทษมีอะไรเขาไหมฮะ
ขอโทษครับ
ครับอ่า
ขอโทษสองครั้งแล้ว
เราเราเตะไปโดนเขายังไงโดนโดนตรงไหนเขา
โดนหลังเขาครับ โดนเบาๆครับ
อ๋อตอนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่
ซื้อไอติมอยู่ครับ
เออแล้วไอติมอะไรเขาหกไหม
ไอติมมะพร้าวครับ
หกไหมเขาได้กินไหม
เขากำลังซื้อไม่ได้หกครับ
อ๋อ แล้วเขาตรงเข้ามาต่อยเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อต่อยไปกี่ที
สองทีครับ
เออต่อยที่ตรงไหน
ตรงคอครับ
เหรอตอนนั้นเจ็บมากไหม
เจ็บครับ
แล้วมีไม่มีใครเข้ามาห้ามมาว่าเขาเลยเหรอ
ไม่ครับเขากลัวต่อยเหมือนกันครับ
เออแล้วตอนที่เขาต่อยเราเขาพูดว่ายังไง
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยครับ เขาก็ทำท่าแบบหากุญแจแบบขึ้นรถเลยครับ
อ่า เข้ามาต่อยไม่พูดจาอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดจาอะไรเลยครับ
ไม่พูดเลยเหรอว่าเตะถูกเขาทำไมยังไงอะไร ตรงมาต่อยดื้อๆเลยเหรอ
ใช่ครับ แถมขว้างกุญแจใส่ด้วยครับ
อ๋อขว้างกุญแจอะไรอะ
กุญแจรถหรือกุญแจบ้าน
โดนเราไหม
ไม่โดนครับ
อ๋อแต่เราถูกต่อยสองที
ใช่ครับ
ครับเจ็บไหมฮะ
เจ็บครับ
เหรออืม
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ก่อเหตุไหมครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหม
ไม่ครับ
อ่าเพราะว่าเขามาต่อยเราทำไมอะไร
ผมเตะไปโดนหลังเขานิดเดียวแล้ว แล้วเขาก็มาต่อยผมเลยครับ
ได้ได้โอเคนึก
ไม่กล้าทำอะไรเลยนิ่งเลย
เหรออยากฝากถึงลุงคนที่ต่อยเพื่อนเรานี่ว่า เป็นยังไงลุงทำแบบนี้ทำไมอะไรเงี้ยอยากฝากถึงเขาว่าบอกไปถึงเขาหน่อย
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำด้วย
อ่า
แค่เด็กแท้ๆและคือน้อง
อ๋อ ได้
เกือบร้องเลย
อ๋อเหรอ
น้องก็ร้องตอนนั้นน้องไม่ร้องนะทีนี้เขาค่อยๆร้องเลยน้องก็ร้องหนัก
เหรอ ตอนนั้นไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
มีอะหนูแค่ตะโกนไป
อืม โอเคว่านึกนะ
ตะโกนไป
ได้เขาขวบเก้าขวบ ว่าตอนนั้นน่ะ เพื่อนเราที่เรียนโรงเรียนเดียวกันถูกต่อยยังไง เราขายของอยู่
น้องเผลอไปเตะบอลโดนหลังตุข้างหลังเขาแล้วทีเนี้ยเขาก็มาโหแล้วเขาก็ปาเงินใส่แล้วทีนี้ไม่โดนเขาก็เลยมาต่อย
เหรออืมแล้วตอนนั้นเราเห็นเราตกใจไหม เรากลัวไหม ว่ายายด่ายายตอบไหม
เอ้ย
เหรอ ตอนเขาต่อยเขาต่อยยังไงอะยาย เหรอ